โฉนดชุมชนเป็นแนวคิดการกระจายการถือครองที่ดินนะครับ โดยให้ชุมชนร่วมกันบริหารจัดการ เพื่อใช้ประโยชน์และดูแลรักษาทรัพยากรร่วมกันอย่างยั่งยืน อย่างเช่นที่ชุมชนบ้านตระอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ซึ่งใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างพึ่งพาอาศัยกันนะครับ วันนี้ชาวบ้านที่นี่ได้ร่วมกันสำรวจความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรในป่าชุมชนที่ร่วมกันดูแลรักษามานาน ผลจะเป็นอย่างไร ติดตามได้จากนักข่าวพลเมือง เครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรังครับ
วันนี้ชาวชุมชนบ้านตระ อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง มีนัดหมายกันมาสำรวจพื้นที่ชุมชน ซึ่งมีการกันแนวเขตเป็นพื้นที่โฉนดชุมชน ประกอบด้วยสวนส้มรม ป่าชุมชน และสายน้ำ โดยพวกเขาได้ทำการสำรวจความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรในป่าชุมชน ลำคลอง และแปลงเกษตร ปีละสองครั้ง คือในช่วงฤดูฝนและฤดูแล้ง เพื่อเปรียบเทียบความเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรในพื้นที่ ชุมชนบ้านตระได้รับคัดเลือกจากรัฐบาลให้เป็นพื้นที่นำร่องโฉนดชุมชน และเป็นชุมชนเก่าแก่ที่อยู่แบบพึ่งพิงกับป่ามานานกว่า สองร้อย ปี ที่ผ่านมาพวกเขาได้ร่วมกันออกแบบกติกาในการบริหารจัดการพื้นที่โฉนดชุมชนร่วมกัน โดยคำนึงถึงการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ให้ยั่งยืน เพื่อที่จะรักษาสภาพความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรไว้ ซึ่งผลการร่วมกันดูแลรักษาในช่วงที่ผ่านมา พบว่าป่าและสายน้ำยังมีความอุดมสมบูรณ์ดี
คือป่าตรงนี้มันยังสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาในระยะที่ปลูกผมก็อยู่กันดูแลกันมานั้น เป็นป่าธรรมชาติมันอยู่ตั้งแต่บรรพบุรุษกันมาเขาก็ไม่ได้ทำลายก็เลยว่าเมื่อเรามาวิจัยของเราก็เห็นว่า ตอนนี้ก็สมบูรณ์มากๆธรรมชาติมันให้กับเรา แล้วก็เราปกป้องเราพยายามรักษา พันธุ์พืชพันธุกรรมของเรา
ความสมบูรณ์ของป่าชุมชนและสายน้ำ รวมถึงทรัพยากรที่มีอยู่ ทำให้ทุกวันนี้ ชาวบ้านมีรายได้หมุนเวียนในชุมชน โดยรายได้หลักมาจากยางพารา และรายได้เสริมจากผักผลไม้หลากหลายชนิดที่ปลูกรวมกันกับยางพาราในสวนส้มรม
ดูก้นดูแรงน้ำก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมาก ซึ่งความหลากหลายของ ของปลามันก็มีอยู่มีมีปลาจอนปลางวดปลาซิวปลาเบาซึ่งน้ำก็ใช้ตลอดปีกินได้ แต่ว่าก็อีมา มาก็ไม่ต้องป่าน้ำสามารถกินน้ำที่นี้ได้
โฉนดชุมชนเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความยั่งยืนของทรัพยากรและเศรษฐกิจของชุมชน ถึงแม้ปัจจุบันหน่วยงานรัฐที่ดูแลยังไม่ได้ส่งมอบพื้นที่ให้สำนักงานโฉนดชุมชนบริหารจัดการร่วมกับชุมชน แต่ทางชุมชนได้ช่วยกันรักษาป่าและทรัพยากรที่มีอยู่มานานแล้ว และจะยังคงทำต่อไป นักข่าวพลเมือง เครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรังรายงาน